มานะฮะ สวัสดีกันทุกคนด้วยนะ อยู่ในเกม WWE ทู เค ยี่สิบสี่ นะฮะ วันนี้มีแมตช์พิเศษนะฮะนักมวยไทยเราฮีโร่ไทยเราสองคนนะ บัวขาวบัญชาเมฆนะ จะเจอกับนิววงศกรนะ หรือก็คือนักสู้พันข้าวเหนียวอีกแล้วนะ หลังจากแมตช์ที่แล้วหรือว่าคลิปที่แล้วนั้นแพ้ให้กับแมกนัมไป มาดูซิว่า วันนี้ก็จะสะกดคำว่าชนะเป็นไหม หรือยังแพ้จมกองตีอยู่เหมือนเดิมเรามาดูกัน อ่า ประกาศชื่อครับเซเมธาเออร์วิน เป็นแมตช์ no holds barred match ด้วยครับไม่มีกฎกติกามารยาท ส่วนเป็นการชิงแชมป์ WWE Undisputed นะ ของพี่บัวขาวที่ครองไว้อยู่ ดูซิว่า
All right, I love this guy.
วันนี้ นักสู้เป็นข้าวเหนียวจะเอากลับไปได้ไหมนะ มาแล้วฮะโอ้โหสู้เป็นข้าวเหนียว มาก่อนเลยฮะอาจจะฮืด เปิดตัวต้อง เทเข้าไว้นะ โย ฮิตโยอ่า เรียกว่าเฟียไว้ก่อนนะพ่อสอนไว้ ชี้หน้าชี้เนอร์นะ ไปไปไป มาดูสิฮะวันนี้พี่บัวขาวเราจะเปิดตัวมายังไงฮะ
Here he is, a champion twice over.
รูปลักษณ์หน้าตาเป็นยังไงเรามาดูกันนะโอ้โหสองแชมป์ด้วยฮะ ไปตายมึงซวยแล้วฮะต้องสู้เป็นข้าวเหนียว บัวขาวบัญชาเมฆนะ ไม่ได้อยู่ปอบางบุกนะเออเอาให้ดีเอาให้ดี แหม เรียกว่าใส่ที่คาดหัวของนักมวยมาซะด้วยนะวันนี้พี่บัวขาว เป็นแชมป์สองแชมป์นะ หรือว่าถ้าเกิดพูดภาษาบ้านเราก็คือแชมป์สองสถาบันนั่นเอง เออ มาฮะ มองมองฮะ ไม่เคย
Just think about the grind that comes with being a double champion.
ไม่เคย มีใครดู ฉันเยอะขนาดนี้
As great as the glory is,
อ่าเชยชม
the hard work that comes with it is no joke.
โมเดลพี่ บัวขาวไปก่อนนะ เออ
Yeah, he may look good.
มาฮะ ก็จะได้เข้าแมตช์กันละ ชิงแชมป์โลก WWE Undisputed นะ อืม อ่าแนะนำ แนะนำฝั่งผู้ท้าชิงนะ แหมตุ๊ดตุ๊ดแต๋วแต๋วแล้วเกินนะมันสู้เป็นข้าวเหนียวนะ นักสู้พันข้าวเหนียวนะ เออ เอาดีอยู่ดีอยู่นิ่งอยู่นิ่งเดี๋ยวเก็บทรงไว้เก็บทรงไว้ จากบุรีรัมย์ไทยแลนด์นะ อืมเป็นแชมป์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Undisputed Champion นะ อืม เอาให้ดีเอาให้ดีเอาให้ดี โอ้โหพี่บัวขาวฟิตมากฮะ แต่วันนี้ชิงชิงเส้นเดียวนะ ไม่ได้ชิงสองเส้นนะ ชิงเส้นเดียวไปก่อนนะ ดูซิว่าวันนี้จะกระชากแชมป์มาจาก
The unification of the World Championship and
บัวขาวได้ไหม
W W E Championship in two thousand two
กรรมการชาวเลวินซ่านะเป็น ผู้เป็นคนตัดสิน นะ
brought us the undisputed Title.
อ่า
The one title to rule them all.
ผู้คน คึกคักนะวันนี้ บัวขาวพร้อมฮะนักสู้พระข้าวเหนียวพร้อม อ่ะพร้อมนะพร้อมนะ ไปฮะพี่บัวขาว
When brands emerge in W W E, you get a title match like this.
ยังไง โอ้มา ถึงเหินหาวก่อน เลยฮะ
The Undisputed Championship is on the line, ladies and gentlemen.
สั่งสอนเขาไว้ฮะ springboard มาเตะหน้าด้วยโอ้
And undisputed is the operative word here.
โหงาน รีบ งาน รีบรีบชก
There will be no doubt that the winner here is one of the best in the business.
รีบกลับบ้านนะ เอาบิดมา snap มาเตะ หลังไปหนึ่งทีฮะหลังแอนเลย แอนเดอแอนเดอเอาเวียงมาเข่ากระแทกหน้าฮะโอ้ล่วงเอาล่วงเอาฮะทางด้านของ
Knee strike to the face. Out of the ring, what's his plan here?
อ่านัก สู้เป็นข้าวเหนียว อ่ามาอยากจบงานเร็วฮะ
A table!
ทางด้านของ บัวพี่บัวขาวอยากจบงานเร็วไอ้นี่ขึ้นไปทำอะไรฮะกระโดด
And guys, I don't think from the top rope,
ไม่โดนนะพี่บัวขาวหลบได้
able to get the advantage here.
เอาขึ้นมานี่อยากรีบเหรออยาก รีบเหรอ
Wicked kick to the face.
แหมอยากรีบเหรออ่าเอาอีกทีนึง
Pulls the ripcord.
จิ้มไปหนึ่ง ทีฮะโอ้ตะทวยเลยฮะ
Brutal knee right to the face. Guys, they are getting way too close for comfort here.
กระแทกไป อีกโอ้โห สวยแล้วนักสู้เป็นข้าว เหนียว
Yeah, I've seen this before, and it doesn't end well.
บอกกูมาเจอผิด คนแล้วโอ้โธ
In a no disqualification match, you never want to be the superstar on the wrong end of a chair or a kendo stick
โดนอีก โอ้ยเข่าฮะวันนี้เจอแต่เข่าฮะเข่า ล้วนๆวันนี้
or whatever else might be hiding under the ring.
ไม่มีอย่างอื่นผสม เลยฮะเอา
You want to be the one inflicting that punishment because that's how you control the pace and the match as a whole.
ขึ้น ไปฮะ พี่บัวขาว เขา ตั้งใจตั้งใจจะทำอะไรฮะ เก้าอี้มาด้วยฮะ
Well,
ไม่มีหรอกบัตรมวยวันนี้
folding chairs, but they can also fold you in half.
กูจะ ตีนี่แหละเอาหลบได้ ฮะ
Steer clear of that.
clothesline เอาโดน เข่าดักโอ้โห
Vicious knee. And now he's really falling behind. He can't just think of riding this out.
นะ เตะเข้า หลังฮะอย่าเฮ้ย
He has to get on offense.
อย่าเฮ้ย อ่า ขึ้นมา เอสบอม ม
Driving a forearm into the jaw.
วย สับศอกฮะ
Good night.
ศอกเข้าหน้าไปหนึ่งทีฮะต
Face first into the chair.
ี เอาวางไว้ก่อนนะตีหนึ่งทีไป ก่อนเอาแล้วกดเลยโอ้โหรีบเหลือเกินกรรมการนับหนึ่ง
Here's the pin. And the champ only gets a count of one.
โอ้ย
He's nowhere near ready to stop fighting yet.
แหมเพิ่ง ต้นคลิปเอง โอ้พี่
Using that chair to play mind games with his opponent.
เขาเรียก ว่าไงอะ ปาดีผมด้วยได้เลยเตะไปหนึ่งทีฮะ
Oh, man, nasty kick.
อ่าทำอะไรให้บัวขาวให้ดี
A bad place to be for the challenger.
นะแหมมีการเตะแถมมาหนึ่งทีด้วย โอ้ขยันเอาของมาเหลือ
Yeah, but you can't count anyone out yet.
เกินพี่บัวขาว
This match could still go
เยอะไปหรือ เปล่า เอาให้ดีเอาให้ดี
either way.
ปาเลย <laughs> เจอเข่า
He continues to press forward. Yeah, this is where he's proven to be quite the challenge for him here.
เจอเข่าเจอเข่า
Muay Thai knee strikes. I think rage took over in that moment.
อุ้ย เฮ้ยเตะออกไปเออ
Nothing but blind rage. Showing he's not out of it.
แหม กินเข่าอิ่มๆ เลยวันนี้
Yeah, but he needs to maintain some offense to fully get back in this one.
Rider Kick ไป หนึ่งทีทางด้านนักสู้เป็นข้าวเหนียวเตะฮะ
Ooh, stinging kick.
ล้มกิ้งล้มหงาย ทำอะไรทำอะไร
Oh, no. Oh, stop right to the gut.
กระทืบ ท้องฮะอืมบอกกูมาเป็นตัวพระเอกเว้ยกูไม่ได้มาเป็น
Measured stomp right to the gut.
ตัวฮา มึงเอากูมาฮานะอ้าวโดนเลย
Followed up by another to the chin.
เตะครับ
Hold on a second. He might be finding a submission hold here.
เรียบร้อย ทำอะไร เอ่ย submission เหรอโอ้ศอกทุบทุบทุบ โอ้ย submission นะโอ้ย
An uncanny showing of power.
ล็อกคอฮะไม่เคยเห็น
He's got He let it go.
ไม่เคยเห็นลูกนี้โอ้ยหลุดออก ไปได้ฮะ
Yeah, I wonder why.
อุ้ยลงไปก่อนนะพี่ บัวขาว
This one is headed outside, guys.
ไอ้นี่ลงตามมาฮะทำอะไรจับมาก่อนเลย จะไปไหนแล้วเออ
Boom, what impact.
อ่าเอาโลเอาพลาดพลาดเอ้ยเกือบโดนก้านคอเจอเข่าฮะ แล้ว ตอกเสาเข็มไปหนึ่งทีอุ้ยโอ้โห ลุกไวมาก โอ้โหบัวขาวมึงโอเขาเรียกว่ามึงโอพีเกินไปละ บัวขาวเนี่ยเก่งเกินเอามา ยกขึ้นซูเพกไปหนึ่งทีฮะเออ ให้มันได้เป็นชิ้นเป็นอันหน่อยฮะ กระทืบหัวไปหนึ่งทีฮะ
And the unabated offense continues.
กระหลบได้ครับพี่บัวขาว
He's got to boost up his levels of aggression at this point.
เอาโดน เข่ากระแทกอีกหนึ่งทีฮะโอ้วันนี้เจอแต่เข่าอะปวนยายแม่งลุกๆ นั่งๆอยู่เนี่ยฮะเสียวๆอ่าพี่บัวพี่บัวขาวทำอะไรฮะเอาให้ดีนะเอาให้ดีนะ
He's back into the ring.
เอาเอาเอาลงตามมาเอาไอ้นี่ขึ้นไปเหลี่ยมนะวันนี้เอาลงไปใหม่
Outside the ring now.
ฮะ
He has no need to rush.
เอาไอ้นี่ขึ้นไป <laughs> เอา ให้ดี ตีไม่โดน ตีโดนดิเอ อ
God, right to the cranium.
ตีหลบได้ฮะ โอ้เข่าดักอีกแล้วฮะไอ้นี่ฮะยังมาไม่ทันทำอะไรไปชิ้นเป็นอันเลยฮะ โค้ชลายไปก่อนเออ
Display of offense with that maneuver.
บัวขาว ฟื้นตัวไวมากนะ
Boy, to the
รีโมโหโมโห
Oh, yeah, gonna clean it off here.
เฮ้ยโค้ชลาย เรา
This is gonna be dangerous. We knew this superstar had a mean streak.
เออเอาให้ดีนะบัวขาว โมโหนะ
We didn't realize
ระวังฮะ จับมาได้ครับพี่ไอ้นักสู้เป็นข้าวเหนียวเหวี่ยงไปหนึ่งเด้งเฮ้ยสองเด้งเอ้ยสามเด้งเตะโอ้โห
that they were downright ruthless.
เรียกว่าเสริมแรงเตะนะ กระทืบไปหนึ่งทีฮะทางด้านของ นักสู้เป็นข้าวเหนียว ยังไม่ได้ทำอะไรไปชิ้นเป็นอันเลยวันนี้เข่ากระแทกไว้ก่อนเออ แหมกรรมการยืนตาปือนะกรรมการนะ
And he's taking this to the outside now.
ยืนตาปือนะ โอ้ยพั่วมาฮะโอ้เล่นของใหญ่ด้วย
The shovel,
ตีโอ้ย
besides Saxton, is getting buried tonight.
ตี แหมพวกขาวฉลาดนะกินกันไปก่อนเออ จะได้ตีเราไม่โดนอ่า นักสู้เป็นข้าวเหนียวบอกแหมมึงเอามึงเอาบัวขาวมาหามึงเอากูมาฆ่านะ
Taking it outside the ring now.
ตีเอาหลบได้ครับพี่บัวขาวตัดเอาไปได้ฮะเวียงมาศอกไปหนึ่งทีฮะ ตัวเรา ห้อยละทวยเลยฮะ อ่า โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโอ้ย ล้มกิ้งล้มหงายอยู่นี่ฮะทางด้านของนักสู้เป็นข้าวเหนียว เออสู้ฮะสู้คืน
Oh, he knew what was coming.
แหมเราจะมาห่างเดียวไม่ ได้
Tossed back into the ring.
อืม อ่ะทำอะไรเอาให้ดีนะเอาให้ดีนะมึงวิ่งขึ้นตรงๆไม่เป็นนะอ่ะโดนเลยโอ้ยศอก ฤาษีบทยาตามด้วย ฟาดหางเนี่ยเรียบร้อยกรรมการนับหนึ่ง สอง เอ้ยยังอ่ะโอ้ยบัวขาวบอก นิดเดียวฮะ แหมสวยเหลือเกินเมื่อกี้ฤาษีบทยา
And you gotta think that all the plans are out the window after that.
เออ แหม จับมา ยกขึ้นมาเจอแม่งซูเพกอะทางด้านของ ชิสเกะเอ้ยชิสเกะเฮียอะไร <laughs> นักสู้เป็นข้าวเหนียวแล้วกูเป็นชิสเกะมาได้ยังไงเนี่ย เอามา
Gonna completely render this leg useless.
อ้าวเล่นงานขาพี่บัวขาวอะแหม
Stop.
มันเตะกูดีเหลือเกินนะ
Polar leg snap. That'll snap your hamstring.
เตะกูดีเหลือเกินมานี่มานี่
Oh, look at this.
มา
Trap now and just an oh, elbow to the face.
จามศอกไปดึง เออเก้าอี้ไหมยัง เข่ากระแทก
Just rubbing salt in the wound now.
หน้าคืน ไปฮะ ลงเวทีก่อน
Heads out and he has all the time he wants.
เอาอะไรอีก อะ ยังไม่หมดอีกใช่ไหมโอ้มาฮอกกี้ก็มา ฮะ
A hockey stick is definitely one of the more creative things you'll find underneath the W W E ring.
อ่ะตี ไหมตีไหม ตีหลบได้ฮะทางนี้ ก็โอ้ย ฟาดไปเต็ม
Efficient offense leaving no breathing room.
หลังครับไปหัน หลังพอดี
Yeah, he has really hit a brick wall here.
แหม นักสู้เป็นคน เนี่ยบอกได้ใจเลย ตี ตีหลบได้
And he said, you're not getting me with that this time.
ฮะโยนเอาคืนบ้างแล้วฮะเป็นตา
We are witnessing almost a string of attacks right now.
ของสู้เป็นข้าวเหนียวบ้าง เจาะยางไปสองทีเจาะยางไปสามทีฮะ บัวขาวล่วงฮะ เอาให้ดีนะเอา เป็นเข่าพญาไฟฮะเข่าพญาไฟ
Measuring this man center of the ring.
เข่าพญาไฟได้ด้วยกรรมการ
This could be over.
นับ
We could have a new champion.
นับ
The cover.
นับ หนึ่ง สอง
The reign continues.
ยังครับโอ้โห
The champ kicks out. The title still hanging in the balance.
แลกไม้ตากันไปคนละทีฮะทางด้านของบัวขาวกับนักสู้ เป็นข้าวเหนียว
Resilience of a champion on display.
เอา โดน ศอกโอ้โหเทเลอร์ท
It must be demoralizing knowing you've unleashed your best shot on your opponent to no avail.
ล่าวิ่งเข้ามา โดน เข่าลอย ฮะอืม เอาไว้ดีนะพี่บัวขาวนะ
It has been a constant barrage from each of these competitors.
อย่าโดนอีกทีไม่ได้นะ เอ อ
Almost a hazardous amount of punishment has been dealt.
มาทางไม้ เบสบอลบอก มา แบบมันไม่มีทางออก
It's gotta be concerning.
บัวไม้เบสบอลจะตี เลยตีหลบได้ฮะ
Clearly, neither man is worried about their well-being.
ตี
Oh, that's gonna leave more than just a mark.
ตี กดไหมนี่กดเลยกรรมการให้ไวฮะ
Covered by the champ.
นับ หนึ่ง สอง สาม
Got it.
ตี
And the champ adds to their legacy.
ตี เดียว ถูกโต๊ะขึ้นมาไม่ได้ใช้อะไร แหมพี่บัวขาวเรา เกือบตายฮะเมื่อกี้ บัตรบวยไม่ใช่ทางออกฮะกว่าไม้ตีเลยฮะแหม บัวขาวบัญชาเมฆนะได้แชมป์ไปฮะ
A successful title defense for him tonight.
ป้องกันแชมป์ไม่ ได้ฮะ
What a title defense by the champion.
อยากให้มีคลิปสนุกๆนี้ ก็ กดไลค์กด แชร์หน่อยนะ
Yeah, he left it all on the ring tonight with the type of performance that's defined his title reign.
ฮะแล้วก็มีคอม เมนต์ติเตียนกันมาได้ นะว่าไอ้ผมพูดอะไรผิดไปโดยไหนไหมหรือมีคำพูดไหนที่ไม่เหมาะสมบ้างก็ฝากคอมเมนต์กันได้นะขอบคุณมากฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ